สวัสดีค่ะ เจอกับส้มอีกแล้วนะคะ Beauty by Orangina นะคะ วันนี้นะคะอยู่ในห้องน้ำนะคะ ก็จะมารีวิวงานแม่บ้านกันนะคะ ทุกคนเพราะว่าวันนี้จะมาทำความสะอาด นี่เลยค่ะ ผ้าม่านในห้องน้ำนะคะ เพราะว่าปกตินะคะในห้องน้ำส้มเนี่ยจะมีการแบบว่าแยกตรงบริเวณชักโครกแล้วก็ส่วนที่เป็นโซนอาบน้ำนะคะ ก็คือจะง่ายๆเลยค่ะ มีแค่ตัวผ้าม่านตรงนี้นะคะที่เอาไว้กันน้ำกระเด็นออกมาโซนข้างนอกนั่นเองนะคะ ซึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ เนื่องจากที่เราใช้ม่าน เป็นเอ่อเป็นม่านผ้าใบนะคะ สีขาวครีมนะคะ ปัญหาที่เกิดคือพอเราอาบน้ำไปเรื่อยๆค่ะทุกคนมันจะเกิดเชื้อราขึ้นนะคะ ที่บริเวณด้านล่างของตัวผ้าม่านในห้องน้ำเนี่ยค่ะนี่เห็นไหมคะนี่ประมาณนี้นะคะ ฝั่งนี้จะยังเห็นไม่ชัดเท่าไหร่แต่ว่าทางนี้จะเยอะเลย นี่นะคะเห็นไหมคะว่ามันจะเป็นคราบเชื้อราขึ้นแบบนี้นะคะ นี่ และแม่บ้านอย่างเรานะคะ ก็ต้องมีตัวช่วยนะคะ วันนี้นะคะส้มก็เลยจะมาบอกเคล็ดลับนะคะ ในการที่ส้มจะทำความสะอาด พวกเชื้อราพวกนี้นะคะ จะกำจัดอย่างไรนะคะ คือไม่ใช่เฉพาะแค่เชื้อราที่ติดบนม่านในห้องน้ำนะคะ แต่ว่าในบริเวณที่มันเป็นกระเบื้องด้วยนั่นเองนะคะ มันก็จะมีเชื้อราด้วยเหมือนกันนะคะ เราก็จะใช้ตัวนี้เลยค่ะ นี่นางเอกของเราเลยนะคะ ก็คือตัว Mister Muscle ตัวนี้นั่นเองนะคะ บอกก่อนนะว่านี่ไม่ได้สปอนเซอร์แต่อย่างใดแต่ว่าของเขาใช้ดีจริงๆ แล้วก็ส้มก็ใช้มาไม่รู้กี่สิบขวดแล้วนะคะ คือมันใช้ดีมากๆนะคะ ก็เลยจะมาแนะนำทุกคนได้ดูกันค่ะสำหรับตัวนี้นะคะก็จะเป็น Mister Muscle สำหรับขจัดพวกคราบสกปรกนะคะ แล้วก็เชื้อราในห้องน้ำนั่นเองค่ะ นี่นะคะ ตัวขวดก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะแต่อย่าสับสนนะคะ เพราะมันจะหน้าตาคล้ายๆกันหมดเลยนะคะสำหรับ Mister Muscle มันจะมีสูตรที่เขาใช้ในห้องครัวด้วยเหมือนกันนะคะ จะคนละอันกันนะ ก็อันนี้นะคะ ด้านหลังก็จะมีวิธีการใช้งานบอกนะคะนี่ สำหรับวิธีการใช้งานนะคะ ตอนแรกเนี่ยมันจะยังไม่ได้ปลดล็อกนะคะ ให้เราหมุนมาหนึ่งรอบนั่นเองค่ะ นี่นะคะ เราจะเห็นว่ามันจะมีเหมือนเป็นโลโก้ รูป ละอองน้ำอยู่นั่นเองนะคะ จากนั้นนะคะก็บีบออกมาได้เลย นี่นะคะมันก็จะเป็นฟองโฟมแบบนี้สีขาวนะคะ กลิ่นก็แอบฉุนนิดนึงนะคะทีนี้วิธีการใช้งานนะคะ เราจะฉีดให้ห่างจากตัววัตถุนะคะ ก็ประมาณ ยี่สิบ เซนนะคะ แล้วก็ฉีดบริเวณที่มันมีปัญหาเชื้อราได้เลยนะคะ ต้องจะฉีดประมาณนี้เลยนะ นี่ ฉีดให้ทั่วเลยนะคะ นี่นะคะส้มก็ฉีดเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งกระเบื้องนะคะในห้องน้ำแล้วก็ตรงม่านอาบน้ำด้วยนั่นเองนะคะ นี่ก็ ฉีดจนแบบครบเลยทีเดียวนะคะ ทุกอนู หลังจากนั้นนะคะเราก็จะปล่อยให้เขาทำงานของเขาไปนะคะ เดี๋ยวอีกสิบนาทีมาดูผลกันค่ะสิบนาทีผ่านไปไวมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าที่เราฉีดสเปรย์ของ Mister Muscle ไปแล้วเนี่ยมันช่วยกำจัดพวกคราบเชื้อราออกหมดหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลย โอ้โห นี่ถือว่า หายไปเกือบ หมดเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าไอ้ข้างล่างนี้จะเป็นคราบแบบคราบน้ำที่เป็นสีเหลืองๆนะคะ แต่ว่าคราบเชื้อราเนี่ยโอ้ หมดเกลี้ยงเลยค่ะทุกคน ทีนี้วิธีการทำความสะอาดนะคะ ส้มก็จะใช้น้ำนะคะ ราดไปเลยค่ะ เพียงแค่นี้นะคะ ผ้าม่านของเรานะคะ ก็สะอาดเรียบร้อยเลยนะคะ รวมถึงพวกตรงบริเวณกระเบื้องด้วยนะคะ ก็สะอาดเลยค่ะ พวกคราบเชื้อราดำๆนะคะ ก็คือหลุดหมดเลยนะคะ เราไม่ต้องแบบไปขัดอะไรมากเลยแค่แบบถูๆมันก็หลุดหมดแล้วนะคะ หรือบางทีอะเอาแค่น้ำอะค่ะ ฉีดแรงๆมันก็หลุดไปเลย คือแบบใช้งานง่ายมากๆนะคะ ดีมากจริงๆนะคะส้มแนะนำเลยให้ใครแบบ ถ้าใครมีปัญหาแบบว่าเชื้อราในบ้านในห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยตัวเนี้ยออกหมดจริงๆค่ะทุกคนเลิศเวอร์ เอาเป็นว่าวันนี้นะคะก็มารีวิวงานแม่บ้านให้ทุกคนดูประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าจะมารีวิวอะไรก็ติดตามกันต่อไปนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe คลิปนี้ส้มด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย